เข้มข้นเทลงไปใน ถัง ให้ ท่วมถึงแค่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถัง น้ำมันจะเดินไปยังถังที่สองเท่ากันครับเพราะนั้น น้ำที่เทก็มากพอสมควร ต้องใช้ อี เอ็ม แยะพอสมควร นะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นผมต้องแนะวิธีการทำ อี เอ็ม เพราะท่านจะตกใจว่าถ้าใช้ อี เอ็ม แยะๆเนี่ยเราจะไปเอาที่ไหนแพงครับ เวลานี้ อี เอ็ม ซื้อขายกันแพง แต่เราทำได้ แต่ขายไม่ได้ เพราะถ้าเราขายเนี่ยเราจะถูกจับ เนื่องจาก อี เอ็ม เนี่ยเขาจดทะเบียนไว้แล้ว นี่การทำ อี เอ็ม ใช้เองเนี่ยเขาไม่จับครับทำเท่าไหร่ก็ได้ นี่วิธีทำครับ อี เอ็ม นี่มีสองอย่างที่ท่านต้องซื้อ คือหัวเชื้อ อี เอ็ม ต้องซื้อครับ แล้วก็กากน้ำตาลต้องซื้อ ส่วนน้ำสะอาด คำว่าน้ำสะอาดในที่นี้ไม่ต้องซื้อครับเพราะห้ามใช้น้ำประปา น้ำประปาไม่ได้โดยเด็ดขาดเพราะน้ำประปามีคลอรีน น้ำสะอาดนี่คือน้ำฝนที่ท่านลองมาจาก ตุ่มหรือ รางน้ำที่ต่อไปยังถังน้ำที่ท่านเก็บน้ำฝน อย่างที่สองคือน้ำบ่อ น้ำบ่อนี่สะอาดครับหรืออย่างที่สามน้ำคลอง ก็ใช้ได้เรียกว่าน้ำสะอาด เอาละครับทีนี้เราจะทำ อี เอ็ม ท่านต้องมีเครื่องมือครับ คือถัง ท่านต้องลงทุนซื้อถัง ถังสีฟ้าคล้ายถังพลาสติกมีฝาปิดเขามีขายครับ ต้องซื้อไว้หลายๆใบใบใหญ่ๆเพื่อเก็บ อี เอ็ม ที่เราทำไว้ คำว่าเก็บ อี เอ็ม นี่นะครับท่านต้องจำไว้เลย อี เอ็ม ต้องสะอาดครับ ถ้าสกปรกแล้วเสียหมด วิธีทำครับการต่อเชื้อ เอา อี เอ็ม มานี่หนึ่งส่วน กากน้ำตาลหนึ่งส่วน น้ำสะอาดสิบส่วน สูตรนะครับนี่คือสูตรหนึ่งต่อหนึ่งต่อสิบ คนให้เข้ากัน คนให้ให้น้ำ อี เอ็ม หัวเชื้อ อี เอ็ม กากน้ำตาลซึ่งมันเหนียวครับแล้วก็น้ำสะอาด คนให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันดีแล้ว ท่านถึงจะต้องเอาผ้าเนี่ยครับ โดยมากเขาเขาใช้ผ้าหนาๆ แต่ผมว่าผ้านั้นไม่ต้องหนามาก ผ้าขาวบางยังได้เลยครับ แล้วผูกผูกเชือกปากถังที่เราเราเท อี เอ็ม ไว้ ที่เราทำ อี เอ็ม ไว้ เอาผ้านั้นปิดปากถังเชือกผูกให้แน่น ไม่ให้รั่วไม่ให้เกิดช่องที่จะฝุ่นอะไรเข้า แล้วเอาฝาของมันครับปิดทับอีกทีให้แน่นสนิท นี่แหละครับสำคัญที่สุด เพราะอะไรเพราะว่าในอากาศเนี่ยมันมีสิ่งสกปรก ถ้าสิ่งสกปรกนี้ลงไป น้ำ อี เอ็ม จะเสียทันที เพราะนั้นต้องปิดให้แน่น เมื่อท่านกวนเสร็จกวนเข้ากันดีแล้ว ปิดฝาให้แน่น เมื่อปิดฝาแน่นสนิทแล้ว ท่านเขียนตัวเลขไว้ปากถังก็ได้โดยชอล์กหรืออะไรก็ตามกันลืมครับ สี่วันถึงจะเปิด ห้ามใครเปิดโดยเด็ดขาดก่อนก่อนสี่วัน พอครบสี่วันแล้วท่านเปิดออก อี เอ็ม เนี่ยก็จะเกิดขึ้นโดยท่านสังเกตว่าที่ปากถังเป็นฝ้าขาวๆจับ นั่นคือติดแล้ว ติดเชื้อแล้ว ไม่ใช่เสียนะครับ ไม่ใช่ของเสีย คือเราได้ อี เอ็ม แล้ว เวลาเราทำเนี่ยเราคำนวณนะครับ อี เอ็ม หนึ่งส่วน กากน้ำตาลหนึ่งส่วน น้ำสิบส่วน ก็เป็นสิบสองลิตร